แจกสูตรโอวัลตินลาวาทำให้กินที่บ้านได้ง่ายกันครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ใส่นมข้นหวานนะครับ แปดสิบมิลลิลิตรครับผม ใครไม่ชอบหวานให้ลดลงนะครับ ตามด้วยผงโอวัลติน สอง ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย พักไว้ก่อนครับ ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่นมรสจืดหรือว่านมข้นจืดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรลงไป ตามด้วยโอวัลตินลาวาของเราครับผมเทลงไปเลยครับ ก่อนที่จะนำไปกินก็คนๆให้เข้ากันดีหน่อยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอวัลตินลาวาของเราทำง่ายมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปง่ายๆแบบนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม